คือบ่อเนี้ยมันเป็นบ่อตกปลาหน้าดิน แต่ว่าเราขอแค่มาตกตอนเช้านะครับ เพราะว่าลูกค้ายังไม่มี ถ้าลูกค้ามาเนี่ย เราไม่สามารถเอาลงเรือกวนได้แล้ว
ไอ้ดิ
งูงูยายายาแดนยา งูจริง
นั่นแล้วไม่เอา
มันหันมาด้วย
ยังไม่ถอยไปไกลๆนะเออ
งู อ้าวหมิวทำอะไรกัน
เอาของลงค่ะ
เอาของลง โอ้โห มีเรือด้วย วันนี้มีเรือด้วยครับ มาทำอะไรครับเนี่ย ตีเหยื่อปลอมเหรอวันนี้
ใช่ค่ะ
โอ้ตีเหยื่อปลอมที่ไหนวันนี้เราอยู่ที่ไหน
ที่บ่อรอลวกใช่ปะ
บ่อดอนลวกอ่าอำเภอดอนตูมนะครับ
ใช่
จังหวัดนครปฐมนะครับ แถวบ้านเราเนี่ยเองนะฮะ ก็เป็นบ่อตกปลานะครับ บอกไว้เลยนะฮะ บ่อนี้คือบ่อตกปลา แต่ไม่ใช่บ่อตีเหยื่อปลอมนะครับ ก็เป็นบ่อตกปลาหน้าดินนะครับ
ค่ะ
ที่นี่เนี่ยเขาเก็บค่าคันหนึ่งร้อยบาทนะครับ แต่ว่าเรามาตกแล้วเนี่ย เราเห็นหมายสวย เราบอกว่าเฮ้ย พี่ครับ ผมขอเอาเรือลงและขอตีปลาช่อน
ได้ไหม
ทำคลิปได้หรือเปล่านะ ก็พี่เขาบอกได้นะครับ ก็ลักษณะบ่อนะครับ เป็นบ่อทรายเลยนะครับ กว้างมาก น่าจะหลายสิบไร่นะ ไม่แน่ใจถึงร้อยหรือเปล่านะ ส่วนใหญ่ที่เขามาตกกันส่วนใหญ่เป็นปลายี่สก
ใช่ค่ะ
ปลานิลอะไรประมาณนี้ ก็เดี๋ยว ขนของลงเลยนะครับผม ไป เอ
โอ้โห
อเกิดเป็นน้องหมิวต้องอดทน ไปลงไป โชคดีวันนี้น้องแดนมาช่วยได้ครับ ปกติวันนี้แดนต้องเรียนออนไลน์นะครับ แต่ว่าน้องแดนบอกว่าใกล้ปิดเทอมแล้วนะครับ ช่วงเช้าเนี่ยคือไม่มีเรียนเลยให้น้องแดนมานะ ส่วนน้องวาววันนี้ก็ไปพักผ่อนนะครับ กับครอบครัว ไปเดี๋ยวเราเอาของขึ้นเรือเลย วันนี้ใช้มอเตอร์ไกด์เดินครับ ตอนนี้ก็ลงเรือเรียบร้อยนะครับ วันนี้น้องหมิวควักแอร์ไลน์สีดำก่อนเลยจ้า
ผมสีเขียว
ส่วนน้องแดนสีเขียวจ้า เดี๋ยวมาดูกันนะจ๊ะ ได้ปลากันหรือเปล่า
ดูเบรกก่อนลืม
อืม เบรกแน่นได้เลย ยังไงก็ไม่ขาด ไม่มีชะโด วัดให้กระเด็นกระดอน ลงสายนิดนึง
โอ้โหต้องสงสารไว้ใจได้
โอ้โหส่งยับวะมิวดูคลิปตกชะโดส่งสายเฉย
ตีล้วงเข้าไปลึกๆอะเออ แล้วไต่ไต่ไต่มา ปลาช่อนมันจะตามออกมา เรายังไม่รู้หมายนะ เราจะใช้วิธีการตีแบบผ่านๆ ตรงไหนกัดยับยับเราค่อยขยี้ โอ้โหนี่ไงหนู
โอ้โห
ดัน โอ้โห
เบรกอะ
กัดไปถึงเบส
ส่งส่งอีกหน่อยก็ได้ เอาแล้ว
ไม่ถึง
ขี้ขยี้ต่อหมิวขยี้ต่อ
ใส่อยู่ ข้างหน้าโดนแน่จริง สัญชาตญาณเดี๋ยวหนูเปลี่ยนละหนูกบยาง
อ่า
แล้วคอยดู
จัดไป
โชว์ให้เด็กมันดูหน่อยบอกไม่เชื่อ
ผมบอกแล้วใช้อะไรจริง
เออไอแดนมีไล่หนึ่งกัดหนึ่งนี่หว่า
เอ้ยมันก็มันยังมันยังไม่เอาไง คอยดู
เดี๋ยวให้แดนเรียกปลาให้หมิวพิชิต
ดูดิพี่ตั้มมันรีบตีเลยพี่ตั้มดูดิ
อ่า มันถึงร้องพอดีอ่ะ
รถเรียบอ่ะพี่ตั้มพี่ดู
ตึม
อืม เดี๋ยวรู้ นี่ไง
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 นี่ไงเอฟซี
นี่ไงนี่ไง
โอ้โห
นี่ไง
โอ้โหเอฟ
บอกแล้วบอกแล้วไม่เชื่อ
ซี แม่งเฉียบว่ะ
บอกแล้วไม่เชื่อ
วันนี้หล่ออ่ะ
บอกแล้วให้ใช้กบยางไม่มีใครฟัง
เฮ้ย ทำไมต้องกบยางแก้คันหมิว
เพราะว่าหมายมันแบบแบบเนี้ยมันมีสาหร่ายมันต้องช้าหน่อยเพราะว่าพอมันกัด
อ่ะฮะ
แอร์ไลน์อ่ะพอเราเก็บสั้นๆอ่ะพอมันกินอ่ะหนูว่ามันไม่ติดเท่ากบยาง
อ่ะฮะ แล้วที่สำคัญคือที่เห็นไล่แดนที่เห็นกัดแดนไซส์ไม่ได้ใหญ่มาก
ใช่ค่ะ
ดังนั้นกบยางน่าจะกัดไม่ระแวงกว่า
ใช่
แล้วก็จริงครับ เอฟ ซี นี่กัดไม่ระแวงเลยครับ
ชอบ
ลงคอไปเลยครับ
อุ้ยหลุดเลย
หลุดมาแล้วนี่โอเค
นี่
อ่ะตามต่อครับไม่แห้วแล้วจ้า
โชว์ให้ทุกคนดูบอกแล้วเมื่อกี้พูดไม่ขาดคำเลย
<laughs> เสียงมาเลยจ้า โหแสงยามเช้าครับสุดยอดสวยงาม เห็นน้องหมิวอย่างนี้นะครับเขามีดีกรีเป็น tester มือหนึ่งนะครับคันไม้คันมือนะฮะ
อีมือเหนือ
อีกมือหนึ่งเล่นเกม
อีกนิดเดียวเดี๋ยวชี้แตก
อื้อหือ
นกเป็ด
อันนี้เราต้องรีบตกนะครับเรามีเวลาแค่แปดโมงนะครับถ้าคนมาแล้วเราต้องหนีทันทีนะฮะ คือบ่อเนี้ยมันเป็นบ่อตกปลาหน้าดินแต่ว่าเราขอแค่มาตกตอนเช้านะครับเพราะว่าลูกค้ายังไม่มีถ้าลูกค้ามาเนี่ยเราไม่สามารถเอาลงเรือกวนได้แล้ว วันนี้มีกัดสามทีนะครับเอ้ยกัดกัดสองไล่หนึ่ง น้องหมิวกัดทีเดียวได้เลยน้องแดนกัดหนึ่งไล่หนึ่ง ยังไม่ได้ครับคาดว่าตัวต่อไปน่าจะได้ ก็ถือว่ากินเรื่อยๆนะครับกินตลอดเลยนะครับถึงแม้ว่าจะไม่มีอะไรกินก็ ยังหาอะไรกินได้ นี่ครับ เอฟ ซี วันนี้หมายนะฮะก็จะเป็นแนวสาลายแนวกอหญ้านะครับ ที่เรามาตกเนี่ยน้ำขึ้นสูงนะครับเพราะว่าช่วงนี้ฝนตก บ่อยมาก ก็ตอนนี้แข่งกับเวลาครับลูกค้าก็จะมาแล้วก็ แดดก็ออกนะครับพอแดดออกปลาก็ยิ่งกัดยากครับ และที่สำคัญคือเรายังหาจุดที่ปลาชุมไม่เจอนะฮะ หมายสวยทุกที่ครับ
มันหิวน้ำอ่ะ มันหิวน้ำ
โอ้ยหมิว
เต็มโอ้โหพี่ตั้มดู ทะลุเลย
ดีนะใส่หมวก
เสียววาบเลย
โอ้ยดีนะใส่หมวกอะหมิวเอ้ย
A few moments later.
ไอ้ดิ
งูงูยายายาแดนยา งูจริง
พี่ตั้มแล้วไม่เอา
มันหันมาด้วย
แล้วไม่ถอยไปไกลๆนะเออ
งู
ตัว
งูเห่าจงอางหรืออะไรไม่รู้
ไอ้ที่มันกระโดดดูวะ
ไม้พายอะหมิวข้างเรือเลย
ดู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 
ข้างเรือเลยเนี่ย
ไม่หัวเหรอ
เฮ้ยมันโอ้ยขนลุก
อุ้ยมันตัวมาก
เฮ้ยมันฉกมาด้วย
ตัว
ขนลุกเลยหมิว
ว้าว
เฮ้ยตามตามมาแล้วมาแล้วตามว่ะ ไปไหนแล้วอ่ะ เฮ้ย
ไม่รู้ พี่ตั้มอ่ะ ไปไวๆ
มันดำๆนั่นนะ
มันได้แค่นี้ยังอยู่เอ้ยอยู่แถวนี้ปะเนี่ย
มันก็ใต้ท้องเรือหรอกอีกสักพักนึงก็จะเลยขึ้นมา
จำพื้นเหรอ พี่ตั้มโดน
เฮ้ยโดน น้องหมิวโดน โอ้ยสุดยอดตีบนเรือตั้งนานครับ ได้ไหม
พี่ตั้มติดอ่ะ
หนักป่ะใหญ่ป่ะ
ได้อยู่
โอ้โหเฉียบ ตีบนเรือตั้งนานครับโอ้โหกำลังจะกลับบ้านแล้วฮะน้องหมิวบอกขอตื้อกอนี้นะครับเพราะว่ากอนี้กัดไปรอบหนึ่งเนาะ
ใช่ค่ะ
เ เอ็ม วี พี เลยครับวันนี้ตัวเดิมป่ะ โอ้โหก่อนกลับถอดใจเลยนะครับเพราะตอนนี้ลูกค้ามาแล้วนะครับ โอ้โห
แดดออกแล้วด้วย
เออแดดออกกันด้วยครับแต่ action ขามันนะสุดยอดจริงแล้วก็ใส่ใบ spin เพิ่มนะครับ โอเค แจ๋วเลยมีอะไรจะบอกแดนไหมเนี่ย
ดูดูดูเงียบเลยเงียบเลย
เงียบเลยครับเงียบเลยครับ อ่ะโอเคครับ เอฟ ซี ก็อย่างที่บอกนะครับวันนี้เราต้องรีบกลับนะครับเพราะว่าถ้ามีลูกค้าปั๊บเราไปลอยเรืออย่างเงี้ยก็เดี๋ยวลูกค้าเขาจะว่านะครับก็วันนี้ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงได้เนาะสองชั่วโมงนิดๆแหละปลากี่ตัวไหนขอดูหน่อยสิ
สองตัว
นี่เป็นปลาช่อนนะครับบ่อทรายนะครับผมเนื้อน่าจะอร่อยนะน่าจะใกล้เคียงกับธรรมชาติเลยนะครับ นะก็จากผลงานของน้องหมิวคนเดียวเลยจริงๆกัดทั้งคู่นะวันนี้แต่ว่าแดนอาจจะกอเหยื่อไวหรืออะไรสักอย่างแหละปลากัดอาจจะไม่เต็มแต่แต่ว่าเรื่องการตกปลาช่อนเนี่ยต้องยกให้เขาจริงๆน้องหมิวนี่แบบเดินเหยื่ออะไรอย่างนี้แต่พรุ่งนี้ เอฟ ซี พรุ่งนี้แต่ไม่รู้คลิปจะลงวันไหนนะครับแต่พรุ่งนี้ที่เราจะไปเนี่ยคือเราจะไปบ่อทรายอีกที่หนึ่งไปตามล่าหาปลาชะโดกัน นะตอนนี้ก็เริ่มเดินทางได้แล้วเราก็จะหาผลงานนอกสถานที่นะครับก็ยังไงฝาก เอฟ ซี นะครับเอาใจช่วยด้วยนะครับพรุ่งนี้แดนก็อยู่เนาะ โอเคก็คลิปนี้แค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับกบยางแก้คันนะครับแหมวันนี้จะหาผลงาน airline นะครับแต่ว่า ไม่ได้จริงๆนะครับมาตายกบยางเออก็หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทมีขายตามร้านอุปกรณ์ตกปลาแล้วนะครับตอนนี้ตกปลานา กบยางแก้คันกัดดีมากปลาคลองปลาอะไรใช้งานได้ทุกที่นะครับโอเคคลิปนี้ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับนี่บ๊ายบายเดี๋ยวเอาเรือขึ้นกัน
ค่ะ
แค่สี่ไม่ถึงสอง
อะไรนะ
แค่สองไม่ถึงสี่
ไม่ต้องพ
<laughs> ไมู่ต้องพูด
ดไม่ได้ปลาไม่ต้องพูด
อ๋อคือคือแดนจะบอกว่าวันนั้นแดนได้สี่
เนี่ยเนี่ย
แดนยังไม่พูด
เนี่ยดูสองตัว
เออ
ดูดู
หมายหมายวันนี้
ดูสองตัวดู
อย่า อย่าของวันนั้นนะ
ดูดีมันคือสองตัวเนี่ย
หมิววันนี้กัดทั้งหมดกี่ที
พลาดไปทีหนึ่ง
อ่ากัดสามได้สองถือว่าโอเค แดนก็ประมาณสองสามทีนะ
กัดหนึ่ง
อ๋อเหรอกัดหนึ่งไล่หนึ่ง
ใช่